คุณผู้ชมรู้จักการแข่งขันที่ชื่อว่า Imagine Cup ไหมครับ Imagine Cup เนี่ยเป็นโครงการการแข่งขันของบริษัท Microsoft ซึ่งเขาจะจัดการแข่งขันทั้งในระดับประเทศ แล้วก็มีการจัดแข่งขันในระดับโลกด้วยนะครับ เป็นการแข่งขันพัฒนาซอฟต์แวร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นนักเรียนนักศึกษา ที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีนะครับ เด็กไทยไปสร้างชื่อในระดับโลกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย Imagine Cup ในแต่ละปีนะครับ ส่วนใหญ่เด็กที่ชนะเลิศจะเป็นเด็กนักเรียนในระดับชั้นอุดมศึกษา จะเป็นนักศึกษากันทั้งหมด มาปีนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ทีมที่ชนะเลิศเป็นทีมระดับมัธยม เนี่ยหัวข้อข่าวยาวสักนิดหนึ่ง <laughs> นะฮะ จริงๆอธิบายไปแล้ว Imagine Cup นะฮะเขาก็จะแบ่งการแข่งขันเป็นระดับในประเทศไทย แล้วก็เอาทีมที่ชนะเลิศเนี่ยไปแข่งขันในระดับต่างประเทศนะฮะระดับโลกเลย จัดโดย Microsoft ประเทศไทยนะครับ ปีนี้ Imagine Cup Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับ Microsoft ประเทศไทยได้ประกาศผลออกมาว่าผู้ชนะในปีนี้นะครับ คือทีมจากโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยนะครับ ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ทีมนักเรียนระดับมัธยม ชนะรายการ Imagine Cup Thailand ในตลอดการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา เพราะทีมส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาระดับอุดมศึกษาเท่านั้นที่จะชนะเลิศนะครับ โครงการที่ชนะในปีนี้นะครับ ทีม ซี เอส เอ็ม นะครับเขาได้ทำสิ่งที่เรียกว่า Cardiac Self Monitoring Tools นะครับ เป็นเครื่องมือการตรวจสอบการเต้นของหัวใจด้วยตนเอง โอ้ เป็นเทคนิคการตรวจสอบ heart rate ด้วยตัวเอง สิ่งที่ต้องใช้คือมีหูฟังทางการแพทย์หนึ่งอันนะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟนอ่านะฮะ ปกติเราจะตรวจสอบการเต้นของหัวใจได้เราต้องมีสมาร์ทวอทช์ซึ่งสมาร์ทวอทช์เนี่ยจะใช้วิธีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ โดยการยิงแสงลงไปผ่านเส้นเลือดเรา แล้วก็ดูจังหวะเพาของเส้นเลือด ซึ่งมันจะมีแรงดันของเส้นเลือดวิ่งผ่านเป็นจังหวะ ก็นับผ่านชีพจรแบบนั้นเอาด้วยการใช้แสง แต่เทคนิคของทีม ซี เอส เอ็ม จากโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยนี้นะครับ เป็นเทคนิคการตรวจวัดการเต้นของหัวใจด้วยเสียง เพราะว่าเขาใช้ที่ฟังการเต้นของหัวใจของแพทย์เลย ของแพทย์เนี่ยมันจะเป็นเบ้ามาแปะตรงหน้าอกเราเนี่ย แล้วรับคลื่นเสียงนะฮะ ใช้เสียงเลย ซึ่งหูฟังทางการแพทย์เนี่ยหรือที่เรียกว่า stethoscope นี่นะครับ ตัวนี้เขาถูกดัดแปลงเล็กน้อย ให้มันปล่อยสัญญาณออกมา มีมีเหมือนมีแจ็คขั้วต่อ connector นิดนึง แล้วกลายเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตร เสียบเข้ากับสมาร์ทโฟน ส่งสัญญาณเสียงผ่านเข้าไปในสมาร์ทโฟน แล้วเขียนแอปพลิเคชันครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับจะใช้ เอ ไอ ในการรวบรวมข้อมูลนะครับ เรียนรู้ข้อมูลจังหวะการเต้นของหัวใจ ซึ่งไม่ใช่เพลงจังหวะหัวใจของพี่บี้นะครับ พี่บี้สุกฤษฎิ์ไม่ใช่นะฮะ อันนี้จะเป็น เอ ไอ ที่เรียนรู้จังหวะการเต้นของหัวใจ โดยเขาไปเก็บข้อมูลการเต้นของหัวใจจากกลุ่มเป้าหมายมาทั้งหมด สามหมื่นสี่พัน คนนะครับ แล้วใช้ เอ ไอ มาเรียนรู้จากข้อมูลดิบ Data เหล่านี้ แล้วเซตออกมาเป็น Data Set นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการเต้นของหัวใจ มีทั้งหมด สี่พัน รูปแบบ เพื่อแสดงผลออกมา พอเสียบสายเข้าสมาร์ทโฟน เอาที่ฟังหัวใจมาฟังหัวใจเราเต้น มันก็จะเก็บข้อมูลและเอาไปเปรียบเทียบกับชุด Data Set ที่มีอยู่ทั้ง สี่พัน รูปแบบ เสร็จแล้วจะรายงานผลออกมาบนแดชบอร์ดนะครับ บอกว่ารูปแบบการเต้นของของหัวใจเราหรือจังหวะหัวใจของเราเนี่ยเป็นรูปแบบไหน เป็นแบบปกติ เป็นแบบปกติแต่มีปัญหาเล็กน้อย เป็นแบบปกติแต่ต้องควรปรึกษาแพทย์อะไร เขาจะมีระดับเลเวล ซึ่งจะวิเคราะห์ออกมาให้ มันก็ดีนะครับ มันเป็นแนวคิดที่ดีมากๆ ซึ่งเด็กมัธยมนะเป็นคนคิด โอ้โห ทีมนี้สุดยอดมากเลยนะครับ ให้เครดิตเขาหน่อย ทีม ซี เอส เอ็ม เนี่ยมีทั้งหมด สี่ คนนะครับ คนแรกคือนายธนพัฒน์จรันวรพันธ์ คนที่สองคือนายนพวิทย์ฉุนรำ คนที่สามคือนายแมทแทนไทย คอช มีนามสกุลคอชด้วยนะครับ และคนที่สี่คือคุณเลนนี่โทมัส เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้เงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐ และจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง Imagine Cup ในระดับโลกนะครับ ที่เมืองซีแอตเทิลในเดือนพฤษภาคมปีนี้ โอ้โห นี่นะฮะ หลายปีมาแล้ว เท่าที่ผมเคยอ่านข่าวไอทีมา ผมจำได้ว่า Imagine Cup เนี่ย เด็กไทยเนี่ยเคยไปชนะหลายครั้งมาก ชนะในระดับโลกเลยนะครับ แต่ว่าจะอยู่แบ่งออกเป็นรุ่นจูเนียร์หรือรุ่นอะไรนะ เท่าที่จำได้เลยนะ สมัยก่อนเนี่ย เคยมีเด็กไทยคนหนึ่งนะครับ ไปชนะเลิศโดยที่บอกว่าการทำกราฟิกในเกมนะเราสามารถลด Engine ที่จะไปควบคุมการ render กราฟิกในเกมได้ ทำให้มันทำงานน้อยลงได้ โดยที่วิเคราะห์จากวัตถุที่มันบังกัน ถ้าสมมติในเกมเนี่ยมี Object สอง Object แบบเนี้ย Object เนี้ยเห็นอยู่ในหน้าจอ Object นี้ถูกบังอยู่ ตรงนี้ไม่ต้อง render สุดยอดมาก เด็กไทยนะ เด็กไทยเป็นคนคิด แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ยถูกนำเอาไปใช้เป็น Engine ในการสร้างเกม ซึ่งมันจะเป็นส่วนหนึ่งของพวก Unreal Engine อะไรเงี้ย ถูกเอาไปใช้เลยนะ คือมันเป็นทฤษฎีใหม่เลยว่าอะไรที่มองไม่เห็นก็ไม่ต้อง render ไง ไม่ต้องไป render ทุก Object Particle ใดๆ ที่มันจะต้อง render ให้เสียเวลา มันจะลดงานลงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห สุดยอดมาก นี่คือผลงานเด็กไทยนะครับที่ผมจำแม่นขึ้นใจเลย แล้วมาเป็นกำลังใจให้เด็กชุดนี้กันจากทีม Prince Royal วิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ สี่คนนี้ขอให้ไปชนะ Imagine Cup ในระดับโลกในปีนี้ด้วย โอ้โห วัด Heart Rate ด้วยเสียง นี่ไม่ใช่ด้วยแสงสุดยอด
ล้ำหน้าโชว์